สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆค่ะมาประกอบหลังคามอเตอร์ไซค์นะคะ หน้าตาค่ะจะเป็นแบบนี้ ก็จะช่วยแบบกันแดดแล้วก็กันฝนนะคะ คือของที่ได้มาค่ะ เขาไม่ได้มีคู่มือมาให้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะดูจากรูปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะประกอบไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าของที่เขาให้เรามาเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างนะคะ อันก็ได้ดูแบบคร่าวๆมาแล้วนะคะเพื่อนๆว่าอะไรมันจะอยู่ส่วนไหนนะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราประกอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะคะ อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าของมอเตอร์ไซค์นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มีหูด้วย นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้นะคะก็คือจะอยู่ในส่วนของด้านข้างค่ะเพื่อนๆ ด้านข้างของโครงนะคะ ตรงนี้นะ อันจับไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่มันจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพก่อนเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือจะอยู่ต่อจากโครงข้างข้างหน้าเมื่อกี้นะคะ คือมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ มันจะช่วยทำให้เวลาที่ฝนตกค่ะ ฝนมันจะได้แบบไม่สาดมาโดนขาเรานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่อันก็คิดว่าอันจะยังไม่ประกอบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือมันยังไม่มีฝนนะ มันก็จะช่วยแบบกันแดดไปก่อนนะ แต่ส่วนนี้อันก็จะยังไม่ประกอบไปนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นเหมือนลวดนะคะ ก็จะเป็นสองชิ้น ชิ้นนี้น่าจะอยู่ข้างหน้านะคะ ด้านบนนะคะ ส่วนส่วนที่เป็นหลังคาค่ะ เพื่อที่จะขึงให้ผ้าใบค่ะ มันขึงตึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของด้านหลัง อันนี้คือเดาไว้นะคะ เพื่อนๆคิดว่ามันคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นตอนที่เราประกอบนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆนี่เลย อันนี้นะคะก็ จะเป็น หลังคาเดี๋ยวอันดูก่อน อันก็ยังไม่ได้แกะดูนะคะ ว้าวเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ อันนี้คือน่าจะอยู่ด้านหน้านะคะ ทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ด้านหลัง เพื่อที่จะมัดกันกับไอ้ตรงจับอะค่ะ ที่มือจับข้างหลังอะนะคะ เนี่ย โอเค แล้วเดี๋ยว อ้ออีกอันนึงทุกคนนี่ ก็จะเป็นอะไหล่นะคะ ที่เขาให้เรามาเนาะ เท่าที่อันดูนะคะ ตรงส่วนอื่นนะ อันนี้ไม่ได้ดูแบบละเอียดนะคะว่า มันจะต้องใส่อะไรยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่ะค่อยไปค่อยไปดูหน้างานกันอีกที แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้มันจะอยู่ด้านหน้านะทุกคน ด้านหน้าคือเราค่ะจะเสียบไปในหูของที่เป็นกระจกรถมอเตอร์ไซค์นะ คืออันนะคะได้ไปขันออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆแบบนี้ เหตุผลที่อันค่ะจะต้องไปขันออกมาก่อนนะคะ มันเป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเราค่ะไม่สามารถที่จะ เอากระจกตรงนี้ค่ะออกมาได้เนี้ยอันก็คือจะต้องไปพึ่งช่างนะคะ แต่ว่าพอเราขันออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอาออกเองได้ นั่นก็หมายความว่าเราจะประกอบงานชิ้นนี้สำเร็จนะคะทุกคน พอเราค่ะเอาในส่วนของกระจกนะคะออกมาเนาะทั้งสองข้างเนี่ยไอ้ตรงส่วนเนี้ยค่ะ เราก็คือจะต้องเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่เลยมันจะเสียบแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวอันบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งพอดีว่าเมื่อเช้าค่ะอันก็ได้ไปขันออกมาเนาะ เรานะคะจะใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะคะในการขันตัวนี้ออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้อันนี้ขันออกมาพอขันอันนี้ปุ๊บอะค่ะเราก็เลื่อนมันขึ้นไปนะคะมันก็จะเป็นส่วนที่เป็นเกลียวตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเสียบไอ้ตัวที่อันบอกค่ะเข้าไปนะคะ แบบนี้นะ นี่เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่ะเอาตัวนี้ไปประกอบกับมอเตอร์ไซค์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยต่อหลังคากันต่อเลยค่ะ